วันนี้ Auto Verse Daily ขอพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้าที่กำลังเป็นที่จับตามองของตลาดประเทศไทย ORA Good Cat หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่า แมวดี รถพลังงานไฟฟ้าจากค่าย Great Wall Motor ที่มาพร้อมดีไซน์น่ารักล้ำสมัย ฟังก์ชันครบครันและราคาจับต้องได้ ORA Good Cat เปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อปี 2021 และสร้างกระแสตอบรับดีเยี่ยมด้วยการออกแบบที่โดดเด่นไม่เหมือนใครผสมผสานระหว่างความเรโทรและความทันสมัย หน้ารถมาพร้อมไฟหน้าเลดทรงกลมให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรปคลาสสิก แต่มีความทันสมัยแบบรถยนต์ยุคใหม่ ในประเทศไทย ORA Good Cat มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยเช่นรุ่น 400 Tech 400 Pro 500 Ultra และรุ่น GT ที่เพิ่งเปิดตัวไม่นานนี้โดยตัวเลข 400 และ 500 หมายถึงระยะทางที่รถสามารถวิ่งได้ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ซึ่งรุ่น 400 วิ่งได้ประมาณ 400 กิโลเมตร ส่วนรุ่น 500 วิ่งได้ไกลถึง 500 กิโลเมตรเลยทีเดียว มาดูในเรื่องของมิติตัวถัง ORA Good Cat มีขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการใช้งานในเมืองความยาวตัวรถอยู่ที่ประมาณ 4.2 เมตร ความกว้าง 1.8 เมตร และความสูง 1.6 เมตร ขับขี่คล่องตัวเข้าโค้งง่ายและหาที่จอดรถไม่ยาก ภายในห้องโดยสารของ ORA Good Cat เรียกได้ว่าหรูหราเกินตัวด้วยการตกแต่งที่ดูพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสังเคราะห์ หน้าจอกลางขนาด 10.25 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แถมยังมีหน้าจอมาตรวัดดิจิทัลแบบยาวต่อเนื่องกับหน้าจอหลักให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถยุโรปราคาหลายล้าน เรื่องเทคโนโลยีก็ไม่แพ้ใคร ORA Good Cat มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่แบบ Advanced Driver Assistance System ADAS เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยดึงกลับให้อยู่ในเลน รวมไปถึงกล้องรอบคัน 360 องศา การขับขี่ของ ORA Good Cat ให้ความนุ่มนวลมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุด 143 แรงม้าแรงบิด 210 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในประมาณ 9 วินาทีการส่งกำลังทำได้ดีด้วยเกียร์อัตโนมัติแบบ single speed ลดแรงสะดุดและให้การขับขี่ที่ต่อเนื่อง ในด้านความปลอดภัย ORA Good Cat ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยระดับสากล มีถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมการทรงตัวระบบเบรก ABS EBDBA ระบบช่วยออกตัวทางลาดชันและระบบป้องกันการลื่นไถล อีกหนึ่งจุดเด่นของ ORA Good Cat คือระบบการชาร์จรองรับทั้ง AC และ DC Fast Charge โดยการชาร์จแบบเร็วจาก 30% ถึง 80% ใช้เวลาเพียง 30-40 นาทีเท่านั้นส่วนการชาร์จที่บ้านแบบ AC ใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงก็พร้อมขับขี่ในวันรุ่งขึ้นได้เลย ด้านราคาก็ถือว่าน่าสนใจมากโดยราคาเริ่มต้นประมาณ 800,000 ปลายไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาไม่เกิน 1.2 ล้านบาทพร้อมรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 180,000 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นข้อเสนอที่คุ้มค่าสำหรับคนที่อยากเข้าสู่โลกของรถยนต์ไฟฟ้า หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไร คำตอบคือ ORA Good Cat เหมาะกับการใช้งานในเมืองขับไปทำงานช้อปปิ้งหรือขับระยะไกลระหว่างจังหวัดก็ยังไหว โดยเฉพาะเมื่อสถานีชาร์จ EV กำลังขยายตัวในไทยอย่างต่อเนื่อง ทำให้หมดกังวลเรื่องระยะทาง สำหรับใครที่อยากได้รถยนต์ที่มีดีไซน์โดดเด่น ขับง่ายประหยัดพลังงานเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและมาพร้อมเทคโนโลยีครบครัน ORA Good Cat คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมรถรุ่นนี้ถึงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในไทย และนั่นก็คือรีวิวแบบจัดเต็มของ ORA Good Cat จาก Auto Verse Daily หากคุณชอบสไตล์ของรถคันนี้หรือกำลังลังเลว่าจะเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าดีไหม ลองแวะไปทดลองขับด้วยตัวเองแล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไม แมวดี ถึงฮิตขนาดนี้